โลกสดใสเพลินตาเพลินใจ โลกของเด็กปฐมวัย สำรวจสร้างสรรค์สนุกสุขสันต์เรียนรู้ไปด้วยกัน
วันนี้เสนอตอน เล่นกับเงาในน้ำ
ถุงไหมน่ารักจังเลย ขนก็นุ่มนุ่มพี่ปอปารู้ไหมว่าถุงไหมมีลูกกี่ตัว
หนึ่งตัว
ไม่ใช่ตั้งหกตัวแน่
เด็กๆเล่นกับถุงไหมสนุกเชียวนะคะ วันนี้นะจุ๋มจะมีนิทานสนุกๆมาเล่าให้ฟังค่ะ เรื่องขนเทากับเงาในน้ำ ขนเทาหมาน้อยบ้องแบ้ว
หน้าตาเหมือนถุงไหมเลย
ขนเทาเป๋ไปไปถึงตลาด สายตามองกวาด อิ่มแน่ๆเรา ที่ตลาดมีอะไรบ้างคะเนี่ย นี่อะไร
หัวหมู หัวหมู ขาหมู กระดูกหมู
เจ้าขนเทาอยากจะกินเนื้อแล้วใช่ไหมเนี่ย แล้วเจ้าขนเทาก็กระโดดงับเนื้อชิ้นใหญ่ แล้วเจ้าขนเทาก็วิ่งไปจนสุดฝีเท้าทีเดียวล่ะ พอเจ้าขนเทาถึงสะพานไม้สีดำก็เห็นหมาในน้ำใหญ่กว่าขนเทาถึงสองเท่า เจ้าขนเทาพองขนชูคอคำราม กระโดดไปงับเนื้ออยู่ในน้ำ ทำไมเจ้าขนเทามันถึงทำอย่างนั้นนะคะ
มาเห็นเนื้อในน้ำก้อนใหญ่กว่า หนูขอพาถุงไหมไปส่องในน้ำได้ไหมคะ
ปะเดี๋ยวเราไปกันค่ะ อ่า อุ้มถุงไหมไปด้วยไปเลยค่ะ ไปเลย
พี่ปอปลาไปด้วย
อ้าว มาดูน้ำกันเลย เดี๋ยวนะจุ๋มจะอุ้มถุงไหมนะ ถุงไหมจ๋าขออุ้มหน่อยนะ มาดูซิว่าหน้าถุงไหมที่อยู่ในน้ำเป็นยังไงบ้าง
โอ้เงาถุงไหมใหญ่ขึ้น
เอ๊ะ เงาในน้ำจะใหญ่กว่าของจริงทุกครั้งหรือเปล่านะ มาพิสูจน์กัน
ค่ะ เริ่มแรกนะคะ เด็กๆช่วยกันรินน้ำลงไปในแก้วค่ะ อ่า รินให้ปริมาณเท่าๆกับแก้วอีกใบนะคะ ค่ะ เด็กๆคะ นี่ไข่อะไรเอ่ย
ไข่ไก่
มีกี่ฟอง
สองฟอง
เด็กๆช่วยกันดูสิคะว่าไข่สองฟองเนี่ยนะคะ ขนาดเท่ากันหรือต่างกันยังไง
เท่ากันค่ะ
เท่ากันไหมคะ
เท่ากัน
เด็กๆลองช่วยกันนะคะ วางไข่ลงไปในแก้วน้ำของเราเลยค่ะ
โอ้ ใบใหญ่จัง โอ้ไข่ใหญ่จัง
อ่าเด็กๆลองมาเปรียบเทียบขนาดของไข่นะคะว่าไข่ที่อยู่นอกแก้วเนี่ยกับไข่ที่อยู่ในแก้วเนี่ยขนาดต่างกันหรือเปล่าเรามาช่วยกันดูแล้วอันไหนใหญ่อันไหนใหญ่เอ่ย
นี้อัน
แก้วข้างในใหญ่กว่าใช่ไหม
ทำไมถึงเป็นอย่างนั้นนะ
ทำไมขนาดไข่ไม่เท่ากันล่ะคะ
จริงๆแล้วนะคะไข่ทั้งสองใบเนี่ยมีขนาดเท่ากันนะคะเราจะมองเห็นไข่เนี่ยมีขนาดใหญ่ขึ้นเพราะว่าเหมือนกับเรามีตัวกลางเนี่ยเพิ่มขึ้นก็คือน้ำแล้วก็แก้วน้ำเนี่ยแหละค่ะ
ถ้าเป็นอย่างอื่นจะใหญ่ขึ้นใช่ไหมคะ
วางไข่ไก่ใส่แก้วแล้วเติมน้ำมองตามก่อนและหลังแตกต่างกัน
งั้นเรามาพิสูจน์กันเลยอ่าแอดลองจุ่มดูนะคะแล้วดูว่าขนาดมันเปลี่ยนไหม ใหญ่ เล็กใหญ่
เกิดการหักเห
เล็ก ใหญ่ <laughs> เป็นไง
ของแส
นี่คืออะไรเอ่ย
ง
ดินสอ
เปลี่ยนแปลงภาพให้เห็นไข่ใหญ่กว่าเดิม
เอาละค่ะอ่าเดี๋ยวน้องแพรลองจุ่มดินสอลงไปในแก้วดูสิคะว่าเกิดอะไรขึ้น
ดินสอเหมือนจะหักเลยค่ะ
เด็กๆจะเห็นไหมคะว่าตรงข้างล่างเนี่ยดินสอมันจุ่มอยู่ในน้ำแต่ข้างบนเนี่ยดินสอมันอยู่ในอากาศใช่ไหมคะเขาจะเรียกว่ามันเป็นปรากฏการณ์การหักเหของแสงค่ะ
โอ้หน้าน้ำจุ่มใหญ่ขึ้น
ใช่แล้วค่ะแก้วน้ำนี้ก็ทำหน้าที่เหมือนกับเป็นแว่นขยายให้เราได้ด้วยนะคะ อ่าลองจุ่มใหม่ดูอีกทีนึง
น้ำใช้เล่นกับเด็กได้หลายอย่างเพราะน้ำมีคุณสมบัติของตัวเอง
ใหญ่ อ่าดึงขึ้นใหม่ดูอีกทีนึงเล็ก ใหญ่
และยังทำให้สิ่งของเปลี่ยนรูปร่างได้
เล็ก ใหญ่ <laughs> เป็นไง
น้ำมีการหักเหของแสง ภาพสิ่งของผ่านน้ำจึงดูแล้วแปลกตาไปเงาเนื้อบนผิวน้ำ
ดินสอเหมือนจะหักเลยค่ะ
ดูแล้วขำชิ้นใหญ่โต ดินสอดูสวยโก้ ใส่แก้วโชว์หักตรงกลาง เล่นกับเงาในน้ำก็ฉลาดได้ ง่ายนิดเดียว
ไข่ใหญ่ขึ้น
ปอปลาตากลม